โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงที่ลานจอดแล้วนะครับ นี่คือลานจอดของเรานะครับ นี่จอดเฉพาะตอนรอถึงตอนบ่ายนะไปรับพนักงานครับ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อเนื่องฮะอันนี้คือรถของพี่กุ้งนะครับ ของเสียนะฮะแต่พี่กุ้งเป็นคนขับนะครับวันนี้ อาจจะเป็น Super S นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงล่างวอลโว่นะครับผม10 ล้อวอลโว่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆกัน ดูเต็มๆก่อน ลายแบบล็อกอัลโลอะไรเงี้ย ภาพจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับสั่นๆหน่อย ครับ จะดู คันนี้อุปกรณ์ครบครันนะครับ คนขับที่สายไม่ดีคนขับที่สายเร็วนะครับ เนี่ย ห่างจากพื้นคืบเดียวเองเตี้ยเหมือนรถเก๋งเลยนะ อันนี้จัดเต็มหน่อยนะครับผมจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวไป ดูรอบๆกันครับ คันนี้ช่วงล่างครับซีวันโวเครื่องอีสุนะครับผม ดูลายครับ นี่ครับ ช่วงล่างวันโวนะครับผม นะฮะ10 ล้อวันโวครับ ทุกทีคันนี้จะมีธงท้ายตั้งแต่พี่ก็ถอดเก็บไปซักนะฮะ จะเป็นแบบห้องล่างนะครับ โอ้เห็นผมด้วย ให้ดูเจ้าของรถทำอะไรไม่รู้ พี่เพิ่งวิ่งโรงงานเสร็จนะครับ อันนี้คือพี่กุ้งนะครับผมทางรถนะฮะ ไม่รู้เดี๋ยวแกจะทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดินตามไปดูแกทำอะไร อ๋อ
แล้วครับพี่แจ้
ให้ FC ชมรถหน่อยครับผม อันนี้เป็นเครื่องอีซูนะครับ6สูบเกียร์ออโต้นะอันนี้ครับวอลโว่เกียร์ออโต้นะฮะ ขับสบายครับ คนขับนี่นั่งกระดิกเลยครับขาซ้ายนี่คือ ขี้เกียจไปเลยนะฮะออโต้ครับผม <laughs> เครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ห้องเครื่องนะครับผม แบตเตอรี่กันนี้เยอะครับเครื่องเสียงเยอะ
พอแล้วมั้ง
โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดอะไรนะกดไลค์พี่เป็นกำลังใจหน่อย นะครับผมยังไงก็เข้าไปดูช่องแจ้8.2ได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับผม